ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูดอกไม้สวยๆนะครับ แต่พระเอกของวันนี้ก็คือนี่นะครับ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ ต้นงาช้างนะครับ เป็นว่านสมุนไพรนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกสวยงามเลยนะครับ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ ใครที่หามาปลูกไว้ในบ้านก็จะมีโชคมีลาภนะครับ เสริม เสริมดวงเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับ นี่นะครับ ดอกกำลังออก แต่ตอนนี้กำลังโรยแล้วนะฮะ ผมเพิ่งมาถ่ายให้ดูนะครับ สรรพคุณทางยาก็เยอะนะครับ เป็นสมุนไพรโบราณนะครับ ดอกจะเป็นลักษณะยาวขึ้นมานะฮะ แล้วก็เป็นเกสรออกมาแบบนี้นะครับ สรรพคุณทางยาก็จะมียาบำรุงเลือดนะครับ ขับพยาธิ และสีดวง การอยู่ไฟของสตรีนะครับ แก้ฝ้า หน้าตกกระนะครับ รักษาสิวลดริ้วรอยเหี่ยวย่น ให้หน้าเต่งตึงนะครับ รักษาแผลติดเชื้อ แผลเป็นหนอง อาการปวดผื่นตามร่างกายผิวหนังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เป็นสมุนไพรโบราณนะครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งครับ เป็นลิ้นมังกรนะครับ วันนี้ก็มีดอกมาให้ดูแล้วนะครับ นี่นะครับ ซึ่งหาดูยากมากนะครับ กว่าจะติดดอกได้นะฮะ วันนี้ที่บ้านปลูกไว้นะครับ ติดดอกมาก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมดอกกันนะครับนี่นะครับ ลักษณะดอกของลิ้นมังกร ก็คล้ายๆกับงาช้างนะฮะ นี่นะครับ ครับ ใครที่ รัก ต้นไม้สวยงามก็ หาซื้อหามาปลูกกันนะครับ ว่านงาช้างลิ้นมังกร เป็นไม้มงคลและเป็นสมุนไพรที่ดีด้วยนะครับ ใครปลูกแล้วก็จะมีโชคมีลาภเสริมดวงเสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะครับ ให้แก่บ้านให้แก่คนในบ้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นกวักมรกตนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังออกดอกพอดี นี่กำลังออกดอกเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ